อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Sims สอง นะครับผม อ๋อลืมแนะนำตัวเองนะครับ ใครติดดึงมาอีกแล้วเนี่ย นะครับ ตอนนี้เราอยู่อ๋อลืมแนะนำนะครับผม Vitaly Casting Game นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Sims สอง Mansion กินสวนนะครับผม Mansion กินเคียงสวน เออ พูดผิดนะครับ ก็ทำไมถึงมาแคส The Sims สอง ตอนนี้ก็ มันมีนี่อยู่เว้ย คือผมนั่งเล่น Facebook อยู่ดีแล้วทีเนี้ยผมไปเจอ Origin แม่งแจกแจกเกม The Sims สอง ครบคอลเลกชันเลยนะครับผมก็ เออฝากมาแนะนำกันด้วยนะครับ หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับผม อืม ก็พูดถึงเกม The Sims สอง นี่น่าจะรู้จัก หลายคนกัน เออ หลายคนน่าจะรู้จักกันมาพอควรอยู่แล้วนะครับ มันเป็นเกมที่เออ แต่ก่อนแม่งดังมากในอดีตเนี่ย มันเป็นเกมจำลองชีวิตบุคคลเว้ย ให้เราสร้างตัวละครอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เราใช้ชีวิตเป็นตัวละครตัวละครนั้นๆ เออ แล้วก็ภาคเสริมนี่มันจะมีอะไรเสริมมาเยอะแยะเลย พวกจะไม่ว่าจะเป็นฤดูกาล เออ เข้าไปเรียนมหาลัยได้ เนี่ย เออ มีหมา มีแมว เปิดร้านขายของได้ด้วย อืม ตอนเด็กๆผมก็อยากเล่นมากไอ้เกมเนี้ย แต่ว่า มันตอนนั้นมันยังมีแต่แผ่นแท้ขายอยู่เว้ย ซึ่งมันประมาณเจ็ดร้อยกว่า ตอนนั้นยังไม่มีตังค์ แต่ว่าเออ ตอนนี้แม่งได้มาฟรี ซึ่งเป็นอะไรที่บอกว่าคุ้มมากๆนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เรามาเลือกเมืองกันก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ละกัน เบลลาดอนน่าโคฟ ละกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปสร้างตัวละครกันเลยนะครับผม อืม ชึบ คลิกตรงนี้เพื่อสร้างตัวละครใหม่นะครับ อืม สร้างตัวละครนะครับ เป็นพื้นดำๆนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ อ่ะ ตัวผู้ชายละกัน ชึบ หัว ปกติหน้าตาหล่อๆใช่ไหม ชึบ อ่ะ ปรับหน้ากันก่อน มีหน้าไหนบ้าง อืม หน้าไม่งาวอ่ะ เอ๊ะ นี่อะไร ปรับอะไร หืม
Ra ra Roma Roma ma ga ga ooh la la, what you
โอ้โห ระบบสมจริงมาก นี่ครับ ให้ให้ทั้งโลกรู้ว่าเราเป็นคนแบลนะครับผม ชึบ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบสุดยอด เนี่ยอ่ะ เอาประมาณนี้นะ โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห สุดยอดอะ เลดี้กาก้ามาเองเลยตาดูดิ
Oh, what about that?
ยอด โอ้โห เห็นแล้วหน้าแล้วแม่ง เห็นหน้าแล้วแม่งแบบ ฮ่า ไหนมันมีปรับอะไรอีก คิ้วเหรอ ไม่มีคิ้ว อ่ะคิ้วประมาณนี้แล้วกัน เป็นซิมที่แบบ โอ้โหสะทุนรุน คือดูตามัน ปฏิฐานอะไร ปฏิฐานความพึงพอใจ ครอบครัว อันนี้โรแมนติก อ่ะ ผมเป็นคนโรแมนติกครับผม ลักษณะที่ชอบคือ กลัวอ้วน อืม ชอบเครื่องประดับเหรอ อืม มีอะไร อ่ะ ความคิดสร้างสรรค์ละกัน อ่า มนุษย์หมาป่า วูล์ฟเวอรีน อะไรเงี้ยครับผม อ่า ซอมบี้ อ่ะ เกลียดซอมบี้แล้วกัน เดี๋ยวมีชุดอะไรอีก นะครับ ชุด ชุด อืม คือชุดมึงดูดีแต่หน้ามึง มีชุดอะไรนะ อ่า อ่า ชุดธรรมดาประมาณนี้แล้วกัน นะ ชุดเป็นทางการ อืม เออ อันนี้กำลังดี
Yeah,
ชุดอาบน้ำ ชุดชั้นใน มึงใส่บ็อกเซอร์ก็พอ
Oh,
ชึบ ชุดนอน อ่ะ ชุดนี้แล้วกัน
Oh, oh,
ชุดว่ายน้ำ อืม อ่าชุดนี้แล้วกันชุดว่ายน้ำ
Ability.
ชุดออกกำลังกายอันนี้แล้วกันบอลโลกมาแรง
Never Glare.
ชุด ออกนอกบ้าน
Hmm,
อืมฮึ ราศีอ่ะพฤศจิกแล้วกันผมเกิดพฤศจิกนะ
Eh? Look that.
อ๋อก่อนชื่อซิมชื่ออะไร ชื่อ อ่าชื่อนี่แล้วกัน สมตุ๋ยอ่ะพิมพ์ผิดอีกนี่อ่ะชื่อสมตุ๋ย สมตุ๋ย อ่ะอ๋อกล่องนามสกุลด้วยนามสกุลอะไรดีวะ ครุคริ ครุคริฟรุงฟริง มีด้วยวะนามสกุล ครุคริฟรุงฟริง <laughs> หน้าซิมไม่งาว อ่ะโอเค เอาเอาเอา คืออ่ะเปิดผนังไว้แล้วกัน นะใครตื่นดึงมา <laughs> ทุกทีเลยวันหลังต้องปิดเฟซละ คือตอนแบบอะไรอะตอนไม่แคสก็ ก็ไม่ทักนะพอแคสปุ๊บตื่นดึงเกือบทั้งวันเลย มีอะไรครับ อ่านอนหนังสือนะเนี่ยขยันขยันอ่านหนังสือนะครับเนี่ย มีอะไร เล่นเล่นเป็นไงวะ ไม่เคยลอง
Huh?
โอ้โห คือแบบไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม
Wala sakapala.
อ๋อแล้วก็เกมนี้มันมีระบบหนึ่งครับ คือระบบเร่งเวลานะครับ เป็นสองเท่าหรือสามเท่าหรือสี่เท่าก็ได้ งั้นเราลองมาคลิกเป็นสองเท่าดูนะครับ <laughs> คือแบบ <laughs> อ๋อแล้วก็มันนี่มันมีอะไรความต้องการนะครับ แนะนำก่อนละกัน ความต้องการอันนี้คือแบบถ้าเราซิมซิมเราขาดอะไรเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดตรงนี้เป็นเหลืองๆหรือว่าเป็นแดงๆนะครับ แสดงว่าเราซิมเราเนี่ยต้องการ อะไรอะต้องการความต้องการทางด้านนั้นนะครับ อย่างเช่นขับถ่ายเนี่ยก็จะเป็นพวกโถส้วมคือเราต้องไป เอ่อ อื้อๆอะไรประมาณนี้นะครับ ความสะดวกสบายคือเราต้องไปนั่ง พลังงานคือเราต้องนอนหลับพักผ่อนหรือว่ากินกาแฟก็ได้นะ นี่สภาพแวดล้อมคือเกี่ยวกับในบ้านนะครับ สุขอนามัยก็คืออาบน้ำไม่อาบน้ำนี่ตัวเหม็นชึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีสังคม เออ ต้องไปคุยกับชาวบ้าน ความสนุกก็ดูทีวีกันไป ความหิวกินข้าวนะครับ อ่ะ ขอดูหน้าซิมชัดๆกัน <laughs> โอ้โห แบบ ซิม <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ แฟนตาซีอ่ะ ออกได้คำเดียวเลย ยืมคำพี่เอกมาใช้เลยนะ แฟนตาซีมากๆ โอ้ เออแล้วก็มีนี่ มันจะมีโหมดโหมดซื้อ ก็จะเป็นให้เราซื้อของมาไว้ในบ้านนะครับ อ่ะตอนนี้ขาดไลน์ขาดทีวี อ้าวตังไม่มี อ่ะมีอยู่ห้าร้อยเนี่ยซื้อบ้านไปเกือบหมดแล้วตัง อ่ะซื้อทีวีมาสักเครื่องเตียงนอนมีแล้วมีอะไรอีก อ่ะส่วนนี้เป็นโหมดสร้างเราสามารถสร้างผนังหรือว่า เปลี่ยนหน้าต่างปรับประตูอะไรงี้ได้หมดนะครับ มีแบตเตอรี่ก็จะเป็นพวกลายซุ้มทางเข้ามีลิฟต์ด้วยนะ ภาคนี้เราก็มีประตูรั้วมีเตาผิงด้วยนะครับอ๋อสำคัญมีสระว่ายน้ำซะด้วย นะครับผม ส่วนนี้เป็นโหมดกล้องถ่ายรูปนะครับเวลากด C เวลาถ่ายภาพเนี่ยมันก็จะมีคลังภาพมาอยู่ในนี้นะครับ อ่าส่วนนี้ก็เป็นตัวเลือกปรับเกมนะครับ อ่าซื้อของเรียบร้อยแล้ว ชึบนี่เวลาเออบอกอย่างหนึ่งเวลามีใครมาหน้าบ้าน ว่าของมาให้มาเยี่ยมเนี่ยก็จะมีจอปรากฏขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็คลิกเพื่อไปดูได้เลย นะครับคลิกอีกทีก็กลับมาที่เดิม แดกขนม <laughs> เปิดโอ้โหหน้ามัน <laughs> คือหน้าแม่งแบบโอ้โห สุดยอดอะ เล็งเวลาชึบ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  กดตัวเลขได้นะครับหนึ่ง สองหรือสามนะครับ อ่า คือแบบไม่มีมีคอมแต่ไม่มีโต๊ะ ชึบ ชึบ อ่าคือแบบมันเหมือนเออมันก็สนุกนะคือมันแค่ได้แต่ว่ามันเหมือน มันเป็นเกมแนวสบายๆซะมากกว่าไม่ค่อยมีอะไรแคสนะครับเหมือนแบบเออไว้เล่นเวลาว่างเงี้ย ได้นะเล่นเข้าเวลาเนี่ย ทานของว่างน้ำผลไม้คุกกี้ อ่าเล่นโยนขวดดูสิจะเป็นยังไง เอากดผิด ชึบ นะ ชึบชึบ
Ha ha, Vitality.
สมตุยคลุกคลิฟ รุงฟริง
Hey, Pluto Dava.
ชึบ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 
Hey, Blue,
อ่าเวลาแบบเล่นเวลามันเป็นอะไรที่ฮามากครับผม
Hey,
ชึบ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  อ่ะพอแล้วอะไรทำอ่ะโพสท่า บกมือ หูกวาง โอ้โห ถือท่ามึงแบบแบวมากอ่ะ โอ้ยกดผิด อ่ะมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมนะครับ อ่ะไปต้อนรับซะหน่อย นี่ต้อนรับนะฮะ เราต้องไปต้อนรับเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับ ต้อนรับเพื่อนบ้าน ทำท่านี้ครับ <laughs> อ่าพอพอพอ ต้อนรับทุกคน เออ The Sims ผมลืมบอกอย่างนึง The Sims สอง
Va.
รู้สึกว่ามันจะเป็นภาคหนึ่งที่มันเป็นภาษาไทยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่า The Sims สาม มันจะเริ่มเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแล้ว แต่ว่าต้องลง mod mod ภาษาไทยนะครับ สำหรับบางคนที่จะเล่นนะ แต่ว่า The Sims สอง ไม่ต้องลง mod มันเป็นภาษาไทยมาให้เลยนะครับ ว่างก็อ่ะโพสท่าซะ ชูสองนิ้วเพื่อสันติภาพ
Oh, Calablinisium. Beshus.
แบล <laughs> ไม่ต้องชูหน้าแม่งก็แบลแล้ววะเดี๋ยวดิ เนี่ยไม่ต้องชูหน้าแม่งก็แบลแล้ว <laughs> พอแล้วก็เวลามีหนังสือพิมพ์เราสามารถหางานได้ทางจากทางหนังสือพิมพ์นะครับ แล้วก็จากทางคอมพิวเตอร์นะครับผม เนี่ยคลิกหางานปั๊บ แล้วก็รอมันเดินมานะครับ
Vodele? Vodele. Camila Shio.
อ่านี่ปึ๊บ เด็กหาปลา ขออาชีพดีๆหน่อย ครูสอนเต้นแอโรบิก มันอะไร อ๋อ งานเต้นรันก็รับอันนี้ละกัน อ่า นี่ พอเรา เหมือนแบบ เออ เกมนี้มันจะมีอะไรอย่าง มีอะไร เหมือนอะไร เป็นระบบ เออ คล้ายระบบ quest อะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้ก็คล้ายๆกับระบบ quest เวลาเรา แป๊บนึง <laughs> เวลาเราเนี่ย อย่างเช่นได้คะแนนทักษะ หรือว่าจัดซื้อบาร์ปาร์ตี้อะไรทำเนี้ย วูฮู อ่า อันนี้แบบจีบ จีบคนนู้นคนเนี้ย มันจะเหมือนแบบเราทำ quest ลุล่วง แล้วก็จะได้แต้มมาเนี่ย หนึ่งพันปณิธานใช่ไหม แล้วก็มาดูตรง ตรงรางวัล เออ เนี่ย แล้วก็รางวัล รางวัลปณิธานมันจะมีพวกนี้มาให้ เนี่ย ราคา สามพัน ห้าพัน เนี่ย เวลาใช้ปุ๊บ เหมือนแบบเป็นอุปกรณ์เสริม เนี่ย อืม ที่ช่วยในการเล่นเกมให้มันสนุกขึ้น ประมาณนี้ล่ะครับ
Mm-hmm.
กระโดดเชือกง่าย เรากระโดดเชือกดูนะครับ
Yeah, Slavib. Eh?
กระโดดแล้วเราชึบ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  ผมว่าพอเท่านี้แล้วกันนะ เพราะมันยังไม่ค่อยมีอะไรแบบให้แชร์สักเท่าไหร่ อย่างเงี้ย แต่ว่าก็เออ ก็มาเล่นกันให้ดู แล้วก็มาบอกข่าวตอนที่ว่า The Sims มันกำลังแจกเกมฟรีเนี่ยแหละครับผม ก็อยากคนไหนที่สนใจก็ไปหารับเกมฟรีกันได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี่ละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็อ่ะยืนโพสท่าบายบายหน่อยแล้วกันนะ สองนิ้ว อ่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่ะ บายบายคุณผู้ชมหน่อยนะครับ อ่ะ แบลขนาดนี้ โอเคไปแล้วกัน แบลซะขนาดนี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ พอเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมานะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย เฮ้ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กดด้านล่างนี้เลยอ้อแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆดูด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย